อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อรถมือสองให้ไปดูคลิปนี้ EP สอง นะครับ หลังจากที่ EP หนึ่งนะครับรถชนหนักดูยังไงนะครับ EP สอง ก็ตามมาติดๆกับรถจมน้ำนะครับดูยังไงหลายๆ คนที่อยากจะซื้อรถจะได้ตัดสินใจซื้อรถยนต์ที่ไม่จมน้ำมีจุดดูยังไงนะครับมาเริ่มจากวันนี้เรามีรีโวคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ขายอยู่ สองแสน ปลายๆนะผ่อนประมาณ ห้าพัน สนใจทักเลยนะก็ง่ายๆครับรถจมน้ำเหล็กโดนน้ำเป็นสนิมแค่นั้นเองอ่าเราก็มาดูครับจุดที่เป็นเหล็กต่างๆมีโอกาสโดนน้ำไหมนะครับเอาเริ่มแต่ด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยมันก็บางทีก็ต้องอย่าไปปรักปรำรถยนต์มือสองมากนะครับมันจะมีเรื่องของลุยน้ำด้วยถ้าด้านหน้าเนี่ยเขาลุยน้ำมามันก็มีโอกาสเป็นสนิมเหมือนกันแต่เราดูว่าความช้ำเป็นแบบไหนนะครับก็ดูครับตั้งแต่ตามคราบต่างๆนะครับมีคราบน้ำไหมคราบตะกันไหมอันนี้ก็รถประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วเนาะอ่าแล้วก็หัวน็อตต่างๆจุดที่เป็นเหล็กครับมีโอกาสเป็นสนิมไหมเนี่ยตามน็อตต่างๆเห็นไหมฮะแล้วก็พวกสายไฟเห็นไหมฮะสายไฟเนี่ยถ้ามันเป็นจมน้ำก็จะมีพวกขี้โคลนอ่าหรือคราบน้ำคราบอะไรขึ้นมานะครับดูตามร่องครับ จะเห็นหมดนะอันนี้ก็คือใสๆนะ ปกติเลยรถเกือบสิบปีประมาณนี้ก็คือแจ่มว้าวเลยนะใช้ได้นะครับอ่ะแล้วมาดูจุดดูด้านใน จุดดูด้านในเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแฟลชช่วยนิดนึง นี่ฮะจุดดูด้านในครับนี่ก็ดูใต้คอพวงมาลัยครับ เห็นนะฮะจะเห็นว่าใต้คอพวงมาลัยมีพวงมาลัยเนาะมีคันเร่ง มีเบรกมีคลัตช์อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็มีพวกหัวน็อตต่างๆแล้วก็มีซับที่เป็นอ่ากระดาษอัดเห็นไหมฮะซับตรงนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าตำแหน่งนี้นะโดนน้ำนะต้องสันนิษฐานเลยนะครับว่า มันจะเปลี่ยนใหม่หรือชื้นหรือเหม็นหรือเป็นราขึ้นนะครับแล้วก็เหล็กเนี่ย มันจะเป็นสนิมต่างๆนะครับสำหรับใครที่มาเนี่ยดูรถเนี่ยดูใต้คอคนขับเนี่ยจะเห็นแทบทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ย คนที่เขาเอารถจมน้ำมาขายเนี่ยเขาจะไม่ซ่อมตรงนี้หรอกว่าตรงนี้มันแพงมันซ่อมยากมันเป็นพวก หน้าจอเป็นแผงวงจรต่างๆถ้าเขาเปลี่ยนใหม่หมดอ่ะเขาสู้ซื้อรถที่มันไม่จมน้ำมาขายจะดีกว่าแต่เขาเลือกที่จะขายรถจมน้ำเนี่ย ที่เขาอยากได้กำไรเยอะโดยมาย้อมแมวขายเนี่ยตรงนี้จะปล่อยเละเลยก็ถึงทำมาทำยากอ่ะหรือถ้าจะแบบแกะคอนโซลมาจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับพวกแบบเวลาเราล้างตู้แอร์เห็นไหมในตาม Facebook ที่เขาแกะเนี่ยถ้าแกะมาจะเห็นหมดเลยแต่ว่าอันนี้เราแกะไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ซื้อใช่ไหมเราก็เน้นเป็นว่าก้มดูเอานะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ดูพวกใต้ท้องรถต่างๆครับ ใต้ท้องรถรอบคันเลยอ่ะว่ามีสนิมไหมมีความผุไหมมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าอ่าไม่ผุไม่มีสนิมนะครับแล้วก็ข้างใน สวยๆนะครับห้องเครื่องสวยๆก็โอเค ตัดปัญหาเรื่องการดูรถจมน้ำไปนะสำหรับรถเก๋งก็คล้ายๆกันครับแต่รถเก๋งจะมีฝาท้ายด้วยนะครับอ่าดูข้างหน้านิดนึง อ่าด้านหน้าก็ คันนี้ก็สองแสนนะผ่อนสี่พันนะสนใจก็มาเอานะแอบขายของนิดนึงนี่ครับเหมือนกันครับพวกคราบน็อตต่างๆอ่ามีเมจิกโอ้โหนี่สวยเลย สวยมากอาร์คอยู่ต่างๆนะครับนี่นี่มีโคลนหน่อยนะอันนี้น่าจะลุยน้ำมาเห็นไหมเห็นไหมซับหลังมีโคลนนิดนึงเห็นไหมแต่ว่าไม่มีสนิมเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่าไปปรับปั๊มเขานะ บางทีเขาขับลุยน้ำมานิดๆหน่อยๆมีกันบ้างนะเออลุยลุยมาน้ำขังน้ำเขิง จะไม่ไม่ซื้อเลยก็ไม่ได้นะรถ ห้าหกปีแล้วอ่ามีบ้างนะแล้วก็ใต้คอมโพไลก็ดูเหมือนกันนะครับสนิมแล้วก็ดูท้าย ท้ายน้ำท่วมก็ ดูพวกแอ่งกระทะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าผู้หญิงก็เปิดแล้วปิดเลยนะไม่รู้เรื่องเลยต้องดูข้างล่างด้วย นี่ฮะถ้านี้มันจะเป็นสนิม แต่ก็อย่าไปปรับปังนะบางทีเขาเปิดฝาทิ้งไว้แล้วฝนตกก็มีสนิมเหมือนกันนะก็ต้องไล่ทุกจุดอะไรต่างๆเลยว่ามันมีโอกาสไหมถ้ามันมีโอกาสเราก็ดูลึกเข้าไปดูลึกเข้าไปนะครับจนเจอว่าอ๋อคันนี้จมน้ำนะจะได้ข้ามไปซื้อคันอื่นนะครับจมน้ำข้อเสียยังไงระบบไฟไฟโชว์เครื่องยนต์กระตุกน้ำเข้าหัวเทียนกล่อง อี ซี ยู ช็อตพังนะครับพวกนี้สมมติเฮียเทพขายคันนี้ราคาเท่านี้มีคนมาขายถูกเทียบเฮียเทพห้าหมื่นแต่เป็นรถจมน้ำลูกค้าไม่รู้โดดไปซื้อไปขับสุดท้ายซ่อมแพงกว่า ห้าหมื่น ก็มีมีเหมือนกันมีแน่นอนซ่อมถ้าซ่อมรถจมน้ำซ่อมแพงกว่า ห้าหมื่น แน่นอนถ้าเจอกล่องตัวหนึ่งก็ร้องแล้วแล้วถ้าเจอชุดสายไฟทั้งหมดก็เรียบร้อยนะครับโรงเรียนจีนแล้วระบบไฟทั้งหมดเนี่ยมันเข้าไปลิงก์ที่เครื่องยนต์ที่เกียร์ที่ระบบต่างๆถ้าสายไฟมันช็อตมีปัญหาเนี่ยมันไล่กันบางทีถ้าไปศูนย์เขาแนะนำให้เปลี่ยนชุดสายไฟเลยก็เป็นข้อควรระวังนะครับรถจมน้ำไม่ควรเล่นบอกเลยนะครับอย่าเล่นแล้วก็เวลาไปซื้อรถมือสองก็ดูจุดที่ที่บอกด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กดแชร์ด้วยนะครับบาย